ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Expert Talk นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คือคุณธีรวัฒน์พิพัฒน์ดิษฐกุลนะครับ อุปนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มนพอาจารย์พล
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Super Luxury Condominium ในประเทศไทยนะครับ
ครับอาจารย์ครับ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะมีราคาคอนโดที่ค่อนข้างสูงที่เราเรียกระดับว่าพรีเมียม
อืม
หรือ Super Luxury Condominium นะครับ
ครับ
ซึ่งต้องเน้นก่อนเลยครับว่า อันดับแรกเลยทำไมถึงเป็น Super Luxury ได้นะเรื่อง
อือฮึ
location ใช่ไหมครับนะ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นอยู่ฝั่งกรุงเทพมหานครหรือฝั่งธนบุรีก็ตาม
กลางใจเมืองมีไหมฮะ
ที่กลางใจเมือง
กลางใจเมืองก็มี
กลางใจเมืองก็น่าสนใจ
ราชดำริเห็น
น่าสนใจ
อย่างเช่น
มีโปรเจกต์2โปรเจกต์ใช่ไหมครับ
ครับอย่างเช่นวิวสวยๆวิวสนามม้าฝรั่งเนี่ยนะครับ
<laughs>
อย่างราชดำริเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 โครงการนะครับนะที่เป็น super lux
ริมแม่น้ำเจ้าพระยากำลังจะเปิดใหม่อีก 2-3 แห่งนะครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามก็ตามนะฮะหรือเดอะริเวอร์นะครับพาโน่นะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยนะครับ
อืม
เราอาจจะสังเกตเห็นว่าวันนี้ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยนะครับนะขึ้นไปถึง 300,000 400,000 ถึง 500,000 ในบางโครงการนะครับนะเพราะฉะนั้นในโครงการหนึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาคารสูงทั้งสิ้นนะครับถ้าเราเทียบกับต่างประเทศนะฮะ
ใช่
ใจกลางเมืองแบบนี้ริมแม่น้ำแบบนี้เอาแม่น้ำเจ้าพระยาเปรียบเสมือนแม่น้ำเทมส์ที่ลอนดอนนะฮะ
ที่ลอนดอน
โอ้ที่ลอนดอนนี่ราคาห่างกัน
แพงมาก
3 เท่าถึง 4 เท่ากับตลาดเมืองไทยผมคิดว่าอสังหาทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั่วโลกที่ไหนก็ตามเนี่ย location ถือว่าเป็น everything
ใช่ครับ
นะฮะถ้ามองในมุมนี้นะครับ
แล้วคราวนี้กลับมา
ครับ
ที่ว่า luxury ริมแม่น้ำและในเมืองนี้อะไรมีมากกว่ากันครับตลาด
ริมแม่น้ำเนี่ยครับ
เยอะ
เกิดขึ้นเยอะมากนะครับในปัจจุบันนะครับนะแล้วก็ต้องถือว่าตลาด Luxury Condominium เนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบวิวกว้างๆวิวไกลๆยิ่งอยู่ใกล้สายน้ำนะครับก็จะทำให้อากาศดีนะครับนะเหมาะสมในการพักอาศัย
อืม อืม อืม
ของ
ที่จริงก็
ผู้ที่มี
อย่างอาจารย์
รายได้สูง
รายได้สูง
พีรวัตรพูดถึงเหมือนกันที่ลอนดอน
นะครับ ครับ
ราคาแพงแบบนี้ริมแม่น้ำเทมส์
ริมแม่น้ำเทมส์เลยครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ซิดนีย์ต้องติด ซิดนีย์เบย์
ติดซิดนีย์เบย์
อืม
ในนิวยอร์กต้องอยู่ติดกับ
แม่น้ำฮัดสัน
แม่น้ำฮัดสันมันก็คล้ายๆกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับอาจารย์แม้แต่ฮ่องกงก็ต้องวิกตอเรียเบย์
อืม
วิกตอเรียเบย์
นะก็ถือว่าเป็น high-end ทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า location อย่างเนี้ยนะครับ มันเป็นคล้ายๆกันทั่วโลกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นตลาด Super Luxury Condominium เนี่ยต่างชาติก็ยังเป็นตลาดที่น่าสนใจอยู่นะครับ
ในประเด็นนี้มันมีบางโครงการนะครับ เอา Elite Card มาผนวกเข้ามาเลยทำให้พอซื้อคอนโดยังจะได้สิทธิ์อยู่เมืองไทยได้วีซ่ายาวถึง 20 ปี
โอ้ครับครับ
ขายควบรวม
นะ Thailand Elite Card
ควบกันรวมกัน
ควบรวมคู่กันไปเลยนะฮะ
เป็นวิธีการส่งเสริม
ส่งเสริม
ซึ่งกันและกันน่าสนใจครับอาจารย์ท้ายที่สุดแล้วเศรษฐกิจใครเศรษฐกิจมันเนี่ยมันก็เปลี่ยนมือคงไม่ได้กลืนประเทศอันนี้ผมอาจจะ
ฮะฮะ
อืมอืม
มองในภาพรวมๆนะครับ
ครับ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 
ครับครับอ้าวกลับมา
ครับ
Luxury สิ
ครับ
จะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นในปีนี้ปีหน้าไหมครับ Luxury
ครับมีหลายโครงการมากเลยครับอาจารย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำนะครับอย่างเช่น
อืม
แม่น้ำเรสซิเดนต์นะครับที่กำลังขายอยู่นะครับไอคอนสยามนะครับนะไอคอนสยาม
แม่น้ำ อืม น่าสนใจมากโปรเจกต์ใหญ่อย่างนี้นะครับ
นะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นไอตัวไอคอนสยามเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น จุดที่เป็น magnet นะฮะของ Super Luxury
ครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับใช่ฮะเป็น
อืมอืม
ครับ
ตัวอย่างที
อืมอืม่
น่าสนใจมาก
อืม
แล้วก็เป็นการพัฒนาในเชิงมูลค่าเพิ่ม
ครับ
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าตำแหน่ง
อืมอืม
location เนี่ยมองกลับเข้ามาในกรุงเทพซึ่งเป็น skyline มองดูอาจจะเหมือนนิวยอร์ก ในภาพปัจจุบันเลยนะฮะ
ใครที่จะมาลงเล่นตลาดนี้เนี่ยนะครับก็ต้องศึกษาพฤติกรรมกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน น่าจะน่าสนใจครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็ได้รับฟังข้อมูลอันเป็นประโยชน์ในการที่จะเป็นแนวคิดของการพัฒนาในเชิงมูลค่าเพิ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่จะเป็น super luxury แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยอยู่ในตลาดบนนะฮะ ช่วงต่อไปเราจะพาท่านไปดูโครงการอันที่เป็นตัวอย่างของ super luxury โปรดติดตามชมช่วงต่อไปครับว่าจะเป็นโครงการใด